ผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี ว่าที่ร้อยตรีศุภมงคล บูชาถ่ายเทศ ท่านหัวหน้าส่วนราชการ หัวหน้าหน่วยงานรัฐวิสาหกิจ เกษตรกรผู้ประกอบการผลิตภัณฑ์ชุมชน แขกผู้มีเกียรติและสื่อมวลชนทุกท่านครับ ผมนายสมโภช นาคสุวรรณ นักวิชาการพาณิชย์ชำนาญการพิเศษ รักษาราชการแทนพาณิชย์จังหวัดกาญจนบุรี ในนามผู้ดำเนินการจัดงานเทศกาลของดีเมืองกาญจน์ ขอกราบขอบพระคุณท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีเป็นอย่างสูงครับ ที่กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดงานในครั้งนี้
นาคสุวรรณ รักษาราชการแทนท่านพาณิชย์จังหวัดกาญจนบุรีนะครับ วันนี้ท่านพาณิชย์ท่านไปเข้ารับการศึกษาอบรมหลักสูตร ผู้บริหารหลักสูตรของกระทรวงนะครับ แล้วก็ท่านหัวหน้าส่วนราชการทุกท่านนะครับที่มาในวันนี้ ตั้งแต่ท่านนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ ท่านนายแพทย์ปริพล กุลเจิมนะครับ ท่านผู้อำนวยการ สำนักประชาสัมพันธ์เขต 8 นะครับ ท่านมีเครือข่ายของท่าน 8 จังหวัดในภาคกลางทั้งหมดนี้เลยนะครับ <laughs> ก็ท่านก็ได้มาร่วมงานในวันนี้นะครับ ท่านประธานบิสคลับของเรานะครับพี่วัชรินทร์นะครับ แล้วก็พวกเราที่อยู่ในแวดวงนักธุรกิจ ร้านต่างๆที่คงจะอยู่ในข่ายของพี่วัชรินทร์กันทั้งนั้นนะครับท่านแต่ผู้เข้าตำรวจภูธรนะครับท่านให้เกียรติมาร่วมงานนี้ด้วย ไลฟ์สไตล์นะครับท่าน เกษตรจังหวัดกาญจนบุรี นะครับและยังมีท่านพัชรีโพธิสัตยาครับท่านฝ่ายพัฒนาการจังหวัดกาญจนบุรีซึ่งเป็น ผู้ดู ผู้ดาวของงานโอท็อปนะครับและ เป็น ผู้นำในด้านข้อมูลต่างๆให้กับพวกเรานะครับ จังหวัดกาญจนบุรีของเรานะครับเป็นผู้ที่ได้พิจารณาจัดสรร การ ส่งเสริมพัฒนาการค้าทั้งในประเทศและระหว่างประเทศเพื่อสินค้าของเมืองกาญ ปีนี้นะครับ เกิดจากความเป็นคนกาญจนบุรีจริงๆนะครับด้วย พื้นฐานของเราเนี่ยอยู่สีภูมิด้วยกันนะครับตั้งแต่ภูมิประเทศนะครับบ้านเรานั้นดินน้ำดีนะครับมีทั้งภูเขาเป็นที่ พักผ่อนหย่อนใจของพี่น้องในภาคกลางแล้วก็ภูมิภาคต่างๆที่อยากจะมาเที่ยวเมืองกาญนี้มีกันมากมายทีเดียวนะครับแล้วเรายังมีภูมิ
นะคะผู้ประกอบการค่ะร้านค้าทุกๆร้านเลยที่อยู่ภายในงานของเราด้วยนะคะ ในวันนี้ค่ะดิฉันขอต้อนรับทุกท่านเลยค่ะ เข้าสู่งานเทศกาลของดีเมืองกาญจน์ครั้งที่หนึ่งค่ะ ซึ่งเราจัดขึ้นนะคะณศูนย์การค้าโรบินสันไลฟ์สไตล์จังหวัดกาญจนบุรีแห่งนี้ค่ะ และในวันนี้ค่ะดิฉันแตงโมพัชรเงินเรียงโชคนะคะก็รับหน้าที่ค่ะเป็นพิธีกรค่ะที่จะดูแลทุกท่านตลอดช่วงของพิธีเปิดงานอย่างเป็นทางการในครั้งนี้ค่ะแขกผู้มีเกียรติทุกท่านคะในงานนี้ค่ะ เทศกาลของดีเมืองกาญจน์ครั้งที่หนึ่งนะคะที่เราจัดขึ้นค่ะ จะจัดขึ้นตั้งแต่วันที่ 30 พฤษภาคมหรือว่าวันนี้เป็นวันแรกค่ะ และจะจัดไปจนถึงวันที่ 2 มิถุนายนเลยค่ะ และแน่นอนภายในงานของเรานะคะ ก็จะมีสินค้าดี ของดีของเด็ดทั้งสินค้าอุปโภคบริโภคมากมายเลยค่ะ ที่เรามีอยู่ในจังหวัดกาญจนบุรีนะคะ ที่จะพร้อมส่งต่อค่ะให้กับผู้บริโภคทุกๆท่านเลย ซึ่งของดีของเราเนี่ยก็มีมากมายนะคะไม่ว่าจะเป็นสินค้าทางการเกษตรค่ะ ซึ่งช่วงนี้เป็นหน้าของทุเรียนนะคะ เราก็จะมีทุเรียนทองผาภูมิค่ะ มีเงาะทองผาภูมินะคะรวมไปถึงค่ะ สินค้านะคะอุปโภคบริโภคค่ะ อย่างเช่น สินค้าหัตถศิลป์หัตถกรรมค่ะ วันนี้ก็มีมาให้ทุกท่านได้เลือกช็อปเลือกชมด้วยค่ะ